หกประเภทหมูเวลาชวนไปดิลหนึ่งชวนซามาแม่งกินเบียร์นี่กินยี่สัยบอนเก่านี่นะโอ้ยมึงชวนซาพูดซาแม่เหงวะห้ากับเจ็ดโมงโอ้ยกูเข่าเพื่อน่ะข้ากลับไปไม่นานไม่นานไม่นานสองมีไผ่เน่กินเบียร์เซียวมีไผ่เน่กูบักทิดนี่นะสองคนสูนะกูบักทิดบักไอ้บักจดัดสี่คนนี่ว่า กูบังคิกบังอายบักจงใจบักเจ็บักจ้าบักก๊อปอีแนนอีน,นุ่น,นอีแนน,น,น,นเงยขาดแท้หมดทีมงานเลยสิมา,ยาอ,อยู่อ่ะบ่ได้ไปสามบ่มีเงินเอ็นเบียเซลกูบ่มีเงินนะเออเดี๋ยวกูออกให้กูมามีรถไปเดี๋ยวกูให้เขาไปะครับกูบ่อยากไปสี่ เบิ่งก่อนไปอยู่ตีมันเกิดมาอ้ายนี่นะเบิ่งก่อนไปบอไปกับบอกมาตีจึงสิจะโตขบคนเนี่เบิ่งก่อนก็บอดนใจเบิ่งแมงว่ะเออกูเบิ่งก่อนละสิแซดบอกฮะมีคนอยู่เฮือนสวนกูเด้ตอนสวยนะบอได้ไปเด้อเป็นหยังบ่มีคนอยู่เฮือนมึงหูจักกระเจหลอกเฮือนบอกเออมันบ่มีคนเบิ่งมีสาวไปไหน เดี๋ยวกูโทรบ,บอกน้องกูมาห้เล่นกอนกันเมวนั้นฮ๊อมีหำบอกไปอยู่ตีตอนแรงปาร์ตี้นะ่ะมีหำนี่หว่ะแมงเอ้ยมาลิ่นน้ำมูกท้ามหาแต่หำเนวของดีต่อใจนะหำม,มึงกูดีได้เอาวะเ